สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมรายการแผ่นดินธรรมของเราครับเราบันทึกรายการ ที่อาคารธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 นะครับบริเวณด้านหน้า wat praram 9 กาญจนาภิเษกครับติดกับถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับถ้ามุ่งหน้าจากสี่แยกเอกมัยตัดกับพระราม 9 นะครับก็เป็นซอยแรกซ้ายมือครับ หรืออาจจะคุ้นเคยกันในชื่อถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราครับเราปกติเปิดปฏิบัติธรรมตลอดนะครับที่นี่ตลอดทั้งปีครับผมไม่มีวันหยุดยกเว้นช่วงนี้ครับช่วงที่มีภัย โควิด -19 นี่แหละครับก็เลยต้องหยุดใช้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมครับแต่เราก็ส่งธรรมะออนไลน์ไปถึงท่านผู้ชมนะครับผ่านทางช่องทาง Facebook หลวงพ่อปิยโสภณ Facebook รากแก้วศาสนทายาท Facebook เพจของมูลนิธิแผ่นดินธรรมและโรจนธรรมอยู่เป็นประจำครับท่านใดสนใจติดตามข่าวสารด้านธรรมะก็สามารถที่จะติดตามเพจเรานี้ได้ครับเราส่งตรงธรรมะถึงท่านช่วงนี้ท่านมาหาเราไม่ได้ในช่วงนี้ครับวันนี้เรา ยังสนทนาธรรมต่อเนื่องครับในเรื่องของทศบารมีนะครับต่อเนื่องกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวีนะครับท่านผู้ช่วยเจ้าวาด wat praram 9 กาญจนาภิเษกครับกราบนมัสการท่านเจ้าคุณครับ
ขอเจริญพร
ครับครั้งที่แล้วพูดถึงเมตตาบารมีไปแล้วนะครับเมตตาธรรมนั้นค้ำจุนโลกนะครับช่วยอย่างยิ่งครับในช่วงที่มีภัย โรคระบาดโควิด -19 นี่นะครับ เกี่ยวเนื่องครับกับเรื่องของอุเบกขาครับแหมบางคนบอกเอ๊ะอุเบกขาคืออะไรเอามาใช้ในช่วงนี้ได้ไหม อุเบกขาคือการอยู่เฉยๆไม่สนใจคนอื่นหรือเปล่าอยู่กับบ้านกับตัวเองอยู่เฉยคือวางเฉยคืออะไรอุเบกขาคือการทอดทิ้งธุระไหมไม่สนใจโลกไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นปล่อยวาง ถูกหรือผิดครับอันนี้ครับ
ก็ช่วงควอรันทีนนี่แหละคือช่วงอุเบกขา
ครับ
หมายความว่างานก็เอาไว้ก่อน
ครับ
นะ ไอ้ที่เดินทางก็เอาไว้ก่อน
ครับ
ไอ้กำไรก็เอาไว้ก่อนขาดทุนก็เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน ครับ
มิตรภาพก็เอาไว้ก่อน
ครับ
หมายถึงว่าความรักความห่วงใยก็เอาไว้ก่อน หมายความว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดมาสอนอุเบกขา สอนเมตตาแล้วยังไม่พอนะ
ครับผม
มาสอนอุเบกขาว่ามนุษย์มีจริงไหม
โอ้ครับ
ถ้าไม่มีจริงนะเขาก็จะออก เคอร์ฟิว 24 ชั่วโมง
ครับ
สถานการณ์ฉุกเฉินมาไม่อุเบกขาใช่ไหม
ครับ
ไม่ไว้วางใจกันใช่ไหมไม่ รู้จักอยู่บ้านใช่ไหม
ครับ
จะต้องถูกกัก ควอรันทีนจะต้องตามมา ทุกที่ทุกคนจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อ
ตนเองครับ
ตนเองต่อคนอื่นจริงๆแล้วอุเบกขาเนี่ยมันหมายถึงมนุษย์พิจารณาถึงสัจธรรมจนกระทั่งรู้จริงว่า
ครับ
สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เราเห็น ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นธรรมะขั้นสูงพอสมควร
ครับ
ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยต้องใช้ ความเข้าใจอย่างมาก เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่แล้วจะไหลตามกิเลสนะเดี๋ยวอยากไปห้าง เดี๋ยวอยากจะไป อาบอบนวดเดี๋ยวจะไปสปาเดี๋ยวจะไปโรงหนังโรงละครไปที่นั่นที่นี่แต่พอเขาบอกว่าหยุดอยู่บ้านอยู่บ้านไม่มีอะไรเนี่ย
ครับ
อยู่บ้านที่จริงมันดีนะอยู่บ้านเนี่ย
ดีครับวันนี้น้องสมเนติ๊กเกอร์ก็บอกว่าอยู่บ้านก็ทำสปาได้ใช่ไหมครับ ให้ใช้ฝักบัวหนึ่งอันกระมังหนึ่งอันนะฮะขันน้ำอันหนึ่งนะครับแล้วก็เอา3อย่างนี้มาทำเป็น สปาอยู่ที่บ้านโดยที่ไม่ต้องไปเล่นสงกรานต์ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อันนี้ก็อย่างที่ท่านบอกอยู่บ้านก็ดีอย่างหนึ่งคือผมว่าหนึ่ง ได้ กลับมาทบทวนตัวเองบางคนบอกโห
ใช่ฮะ
กลับ คนพวก
ของง่ายๆกับเป็นยาก
ฮ่องกง พวกสิงคโปร์เนี่ยครับมันไม่ได้อยู่บ้านเลยครับเพราะว่าบ้านหนึ่งบ้านเล็กสองงานยุ่งครับคนวันนี้ประเทศไม่มีทรัพยากรอะไรเลยครับ
ใช่ บ้านลังนก
ครับบ้านหลังนกครับ
ลังผึ้ง
สิงคโปร์บอกเกาะเขาเล็กๆเขามีทรัพยากรอะไรเลยนอกจากทรัพยากรบุคคลคนก็ทำงานเต็มที่กลับมาบ้านก็หมดเวลาละเช้ามาก็ตื่นไปทำงานไม่ได้อยู่ที่บ้านไม่ได้อยู่กับตัวเองเลยก็คงเป็นช่วงนี้แหละครับที่จะได้อยู่บ้านที่จะได้อยู่กับตัวเองนะครับ
ใช่ฮะคือบางทีเนี่ยเราอาจจะ นึกไม่ถึงว่าอุเบกขาธรรมเนี่ย บางครั้งบางทีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ง่ายที่สุดแต่ทำยากที่สุด
ครับ
แล้วก็มันเหมือนกับเราทิ้งงานเขาไม่ให้ไปทำงาน เขาให้อยู่บ้านเพราะว่าคุณจะได้ไม่ต้องไปแพร่เชื้อ
ครับ
จะอุเบกขางานยังไงอ่ะ
อืม
จะวางงานยังไง วางยังไงก็ต้องวาง
ครับ
คุณต้องมีวิธีวางเขาจะต่ออินเทอร์เน็ตไปให้ทำงานที่บ้านก็ว่ากันอีกทีหนึ่งจะไม่อยากมาทำงานแต่ว่าความเคยชินบางอย่างเนี่ยมันวางไม่ลงนะ
ครับ อืม อืมครับ
อยากกอดลูกเนี่ยนะ
ครับครับ
ยังกอดไม่ได้เลยอยากกอดภรรยาสามี
อืม
ข้าวใหม่ปลามันเขาก็บอกห้ามทุกอย่าง
อืม
วางไว้ก่อนนะ
ครับ
วางอะไรที่คิดอยากจะทำเนี่ย วางเฉยไว้ก่อนทิ้งภาระทุกอย่างไว้ก่อนให้เข้าใจกฎแห่งสัจธรรมของโรคโควิดให้เข้าเหมือนกับเราเข้าใจกฎแห่ง กรรม
ครับ
การให้ผลของกรรม
ครับ
สัตว์ตัวนี้ คนคนนี้มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดไว้จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเหมือนหว่านพืชเช่นใดได้รับผลเช่นนั้น
ครับ
อันนี้คือเหตุที่จะทำให้เราวางได้ถ้าวางได้เนี่ยมันก็เข้าใจได้นะ เข้าใจว่าโลกมนุษย์ของเราเนี่ย เราจะแบกอะไรกันนักกันหนา
อืม
เราจะแบกอะไรกันนักกันหนา
ครับ
สมมติว่าเราขึ้นภูกระดึงเนี่ยนะ เราแบกข้าวสาร
ครับ
เพราะเราจะไปอยู่สักอาทิตย์หนึ่งเราแบกกระสอบข้าวสารขึ้นไป
ครับ
<laughs> เอาคนละกระสอบไปกัน5 คน ไปกัน5 คนนะ <laughs> ขึ้นไปสักพักหนึ่งคิดว่าจะต้องทิ้งนะ
ครับ ไม่ไหวแล้ว <laughs> มันเกินกำลังแล้วครับครับ
ไม่ไหวอาจจะเอาคนละครึ่งกระสอบ คนละครึ่งกระสอบไปอีกใกล้จะถึงปลายทางน่าจะเอาออกอีก
ครับ
<laughs> พอไปถึงโน่นก็อาจจะเหลือสักกำหนึ่ง
ครับ
<laughs> เหลือสักกำหนึ่งอะไรเงี้ยนะอยู่ได้สักรวมกันแล้วก็อยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งพอดีเหมือนกัน
ครับ
อันนี้แปลว่ามนุษย์จะต้องเข้าใจสถานะที่มันเป็นจริงว่าเรากำลังปีนเขา ภูกระดึงที่สูงมากเขา ดอยอินทนนท์ที่สูงมากพร้อมกับของที่มันหนักเราต้องวาง
อืมครับเพื่อให้ปีนขึ้นไปได้
เพื่อให้เปลี่ยนขึ้นไปได้
ไม่งั้นไปไม่ถึงนะครับเป้าหมาย
ไปไม่ถึงเป้าหมาย
ครับ
เช่นเดียวกันโควิดมาเนี่ยเขาบอกว่าวางไว้ก่อนนะกำไร
<laughs> ได้กินข้าวแทน อืม
เครื่องบินก็หยุดไว้ก่อนนะ รถไฟหยุดไว้ก่อนรถยนต์หยุดไว้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ การเงินการธนาคารทุกอย่างที่มันดอกเบี้ยก็หยุดดอก
หยุดไว้ก่อนโอ
<laughs> หยุดดอกเบี้ยหยุดเดิน้
ครับครับจริงๆครับ
หยุดนาฬิกา
ครับ
เหลือแต่โลกที่มันหมุนนะ
ครับ
โลกที่มันหมุนจริงๆแล้วก็เรียกว่าหยุดความโกลาหลของโลกให้โลกมี holiday
ครับ
นี่เป็นช่วง holiday ของโลกนะ
ครับ
ประมาณสัก มันเดินมากี่ล้านปีแล้วเนี่ยมันไม่เคยได้ holiday เลย
โอ้โหเป็นพันพันล้านปีนะครับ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 
<laughs> มันไม่เคยได้ holiday เลยคราวนี้มันบอกว่าขอให้ผม
อืม
holiday สัก ปีไหมครับขอหน่อยสัก holiday สักปีหนึ่งนี่มันเข้าใจแล้วทีนี้มนุษย์เนี่ยก็จะต้องเข้าใจมันด้วยเข้าใจโลกใบนี้ด้วย
<laughs> ครับ ครับ ครับ
เขายังเข้าใจเราเราก็ต้องเข้าใจเขาอันนี้เล่าให้ฟังว่าถ้าเรา ไม่เข้าใจ สถานการณ์ที่มันเป็นจริงเนี่ยเราวางไม่ได้หรอก
ครับ
เหมือนกับ คนที่นอนไม่หลับเพราะคนที่วางไม่ได้
โอ้จริงมันคิดตลอด
ธรรมชาติของมันก็คือว่าคุณต้องนอนถึงเวลานอนไม่ใช่ทำงาน
ฮะ ครับ ครับ
<laughs> คุณต้องนอน8 ชั่วโมงเนี่ยคุณต้องนอนให้อิ่มให้หน้าเอิบให้หน้าอิ่มให้ร่างกายซ่อมแซมส่วนสึกหรอถ้าคุณไม่วางคุณบอกไม่ได้ต้องรีบต้องงั้นก็เขาให้วางอ่ะให้คุณนอน
อืม ครับ ครับ
<laughs> ธรรมชาติมันบอก
โอ้แบบเพราะฉะนั้นการนอนก็คือการวางทุกอย่าง
ใช่ฮะ
เพื่อกลับมา
อุเบกขา
ครับ หยุดเพื่อกลับมาฟื้นฟูและทำงานต่อไม่ใช่หยุดแล้วนอนแล้วตายไปเลยนะฮะหยุดไปเลยไม่ใช่แต่เป็นการพัก
ใช่ฮะ ไม่ใช่ แต่ถ้าคุณไม่หยุดนะไม่พักนะ
ตายครับ <laughs> ไม่ได้สู้ต่อนะครับถ้าที่คุณเปรียบเทียบเห็นภาพชัดมากเลยครับอุเบกขาที่นี้คือการหยุ
ตายเลย ควอรันทีน
ดวางเพื่อให้ได้พักเพื่อให้ตั้งหลักนะฮะ
ใช่
ตั้งหลัก
ที่จริงควอรันทีนนี่ก็คือเข้าพรรษา
เข้าพรรษาของพระเราครับครับ
นั่นแหละควอรันทีน3 เดือนเลย
หยุดตั้งหลักทบทวนแก้ไขวางแผนและก็กลับไปลุยต่อ
ใช่ ใช่ฮะ
คือถ้ามันเดินตลอดต่อเนื่องนี่มันไม่หายนะครับ
ใช่ไม่หาย
หรือแม้กระทั่งจะมองถึงเด็กนะครับเด็กที่เรียนหนังสืออย่างน้องสามเณรทิกเกอร์สามเณรโชกุนช่วงนี้ก็ได้มาบวชเพราะว่าปิดเทอม
ปิดเทอม
ถามว่าทำไมไม่เด็กเรียนหนังสือตลอดเลยล่ะ12 เดือนไม่ไหว
โหเราเคี่ยวเขาซะจน
ครับไม่ไหวครับมันคิดมากๆครับเต็มไปหมด
ไหนจะคูมองไหนจะคูปองไหนจะ เต็มไปหมด
มันรับไม่ไหวมันระเบิดใช่ไหมครับก็ต้องมาอย่างเงี้ยฮะมากิ้งมานอนมาพันเป็นดักแด้อย่างงี้บ้างก็ได้พักเสร็จพอเปิดเทอมเดือนพฤษภามิถุนากลับไปก็ไปเคี่ยวกันใหม่ไปลุยกันต่อใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาพักกันใหม่
ใช่
ปิดเทอมก็คืออุเบกขา
ใช่
ใช่ไหมครับ หรือตอนนี้ผมเห็นสายการบินหนึ่งครับชื่อสายการบินไทยสมายเมื่อวานได้คุยกับท่านผู้บริหารท่านหนึ่งไทยสมายเขาบอกว่าตอนนี้บินเที่ยวสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะปิดเทอมค่ะท่าน <laughs> คือสายการบินจะขอปิดเทอมในช่วงหนึ่งครับปิดเทอมในช่วงหนึ่งค่ะท่านแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาบินรับใช้ท่านใหม่ช่วงนี้ขอหยุดสักพักหนึ่งนะซึ่งแต่ก่อนไม่เคย
ใช้คำพูดดีนะปิดเทอม หยุดเครื่องได้ซ่อมได้
ครับ
ดูแลพนักงานก็ได้อยู่กับลูกกับหลานพ่อแม่
ครับ
ต้องขอบคุณโควิดนะจริงๆแล้วเนี่ย
ครับมีข้อดีหลายอย่างครับ
เพราะว่าเขามาเตือนเขาขยิบอันนี้เขาแค่ขยิบตานะจะบอกให้
ครับ คือผมก็คิดอย่างที่ท่านเจ้าคุณบอกคืออยากให้ท่านเจ้าของธุรกิจนะครับ
<laughs>
ท่านเจ้าของกิจการอะไรที่มองนี่เหมือนกันว่าอาจจะเป็นช่วงได้ปิดซ่อมแซมนะครับอย่าเพิ่งไปคิดด้านเสียอย่างเดียวว่าโอ้ไม่มีลูกค้าเข้าพักร้านอาหารคนนั่งกินไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ห้างเปิดไม่ได้ขายของไม่ได้ทำยังไงคิดสักนิดหนึ่งว่าอาจจะเป็น ช่วงปิดเทอมซ่อมแซมปรับปรุงโดยที่เราไม่เคยมีโอกาสอย่างนี้มาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับไปก็กลับไปได้ดีกว่าเดิมต้องคิดอย่างนี้นะครับ
โอ้แน่นอนเหมือนกับเราเข้าฟิตเน
ครับ
สร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงจากเดิมมีโรคมีภัยนอนก็ไม่พอกินไม่ได้ขับถ่ายไม่ดีอากาศก็ไม่พอตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเข้าอบเข้าสปาดูแลเช็คร่างกายทั้งหมดเลยนะ
ครับ
ตอนนี้ ในระยะเวลา 5-6 เดือนหรือ1 ปีเนี่ยร่างกายก็จะฟื้นขึ้นมาคราวนี้ต่อยได้เลย
ครับ ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเก็บตัวนะครับทำร่างกายแข็งแรงใครที่อยู่บ้านนี้ก็
เก็บตัว บกพร่องตรงไหนแก้ไขเลย
แก้ไขเลยออกกำลังกายเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์กับสุขภาพนะครับอย่างที่บอกว่าน้ำตาลเนี่ยโหตัวร้ายนะครับ
<laughs>
น้ำตาลทำลายภูมิต้านทานได้เพราะทำให้ตับทำงานหนักนะครับต้อง ต้องระวังนะครับ ไขมันครับ
อืม
อาหารมันๆทอด พวกไขมันที่ไม่เกิดประโยชน์ต้องหลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์ครับ ช่วงนี้ก็โชคดีอย่างหนึ่งใครอยากจะเลิกเหล้าถือโอกาสนี้เลยครับเพราะว่าผับบาร์
ไม่มี
ไม่มีครับปิดหมด
<laughs> ส่งตรง
แต่ก่อนอยู่เฉพาะวันพระใช่ไหมครับเฉพาะ
อืม
มาฆ
มันมีออนไลน์
วิสาหะ <laughs> ออนไลน์ก็จะกินลำบากนะครับเรานี่ก็ ปาร์ตี้ก็ไม่ให้จัดตามบ้านไม่มีแล้วก็
ไม่มีแล้วอืม
เลิกมาตอนนี้เลยครับใครอยากจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ก็
อืม
เอาตอนนี้ไปเลยบุหรี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ปอดพัง เมื่อปอดไม่แข็งแรงโอกาสที่เชื้อไวรัสโควิดจะเข้าไปก็ง่ายมากนะเพราะฉะนั้นจัดการตรงนี้ให้หมดเลยครับช่วงนี้ผมว่า
อืม ใช่ อืม
จัดการห้างร้านนะครับอุเบกขาเลย
อุเบกขาเลย
จัดการห้างร้านเราให้ดีให้สะอาดทำความสะอาดจัดระเบียบไปร่างกายก็ได้พักผ่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาทำงานกันใหม่ผมมั่นใจว่าไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นตลอดครับโควิดก็ไม่เกิดขึ้นตลอดครับ
ใช่ฮะ
ดีไม่ดีมันก็สลับกันไปเป็นปกติธรรมดานะครับแต่วันช่วงนี้
แน่นอนเลย
เราต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนี้ท่านเจ้าคุณเคยบอกว่าโดยใช้ปัญญาใช่ไหมครับ
อุเบกขาก็คือเรื่องของปัญญานี่แหละที่มนุษย์จะต้องพิจารณา
ครับ
ถึงสัจธรรมข้อหนึ่งว่า ถ้าหิวแต่ไม่มีกิน ถ้าจน แล้วก็ถ้าลำบากถ้าขาดแคลน จะ เลือกอะไรจะอยู่อย่างไร
ครับ ครับ
ไอ้สุดยอดของมนุษย์อยู่ตรงนี้แหละ
นะครับ ไอ้จนจะอยู่ยังไงเนี่ยมันสุดยอดจริงคือถ้ามีมันอยู่ได้อยู่แล้ว
มีอยู่ได้
แต่ถ้าจนจะอยู่ยังไงใช่ไหมครับ
ลำบากอยู่ยังไง
ครับครับ
บัตรเครดิตก็ไม่มีเงินก็ไม่มี
ครับ
โอ้โหมันลำบากมากมันเท่าเทียมกันหมดเลยนะ
เท่าเทียมกันหมดครับผมนึกถึงท่าน เป็นคลิปที่ท่านคุณส่งมาให้ผมเป็นท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศประเทศหนึ่งครับ ท่านมาพูดพูดเรื่องของอุเบกขาได้ดีมากครับท่านบอกว่าตอนนี้ธนาคารทุกธนาคารให้หยุด
อืม อืม
เรื่องที่จะไปคิดดอกเบี้ยเขาให้หยุดไปให้หมด
ใช่
ค่าไฟ
อ่า
ไม่ต้องห่วงภาครัฐบอกจะหยุดครับไม่เก็บค่าไฟนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่เก็บเลยนะครับแต่ท่านพูดดีมากท่านบอกท่านไม่เก็บค่าไฟในช่วงเนี่ย
ต้องหยุดนะฮะ อืม
2-3 เดือนที่พวกท่านลำบากกันแต่ท่านจะเอาค่าไฟที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 เดือนนี้ไปหารเฉลี่ย
อืม
ในปีถัดๆไปใช่ไหมครับ
โอ้ถูกต้อง
โอ้โหท่านความคิดท่านดีมากนะครับผมยกย่องความคิดท่านมากครับสมมติว่าวันนี้สมมติเดือนนี้ต้องจ่ายค่าไฟ
อืมอืม
1,200 โอ้ 1,200 จ่ายไม่ไหวท่านบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าค่อยไปจ่ายและให้จ่ายเดือนละ 100เฉลี่ยเดือนละ100มันไม่หนักนะครับ
อืมเฉลี่ย มันไม่หนักไม่รู้สึก
มัน ไม่รู้สึกใช่ไหมครับ
อืม
ค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องจ่ายรัฐบาลโอ้โหท่านพูดอย่างนี้ครับรัฐบาลจะเป็นคน
แต่จริงๆก็คือจ่าย
ครับแต่ว่าพักให้ไปจ่ายในอนาคตช่วงนี้รัฐบาลยังไม่เก็บเงินนะครับ
เพียงแต่ว่า ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สที่เป็นของรัฐบาลเนี่ยท่านบอกยังไม่ต้องนะครับแต่เก็บบิลไว้แล้วท่านจะไปหารเฉลี่ยให้วิธีคิดนี่อุเบกขาสุดยอดเลยครับของท่านดีมากนะครับ
คือปัญญาสุดยอดแห่งปัญญา
สุดยอดแห่งปัญญาครับแล้วท่านบอกพวกธุรกิจอะไรทั้งหลายไม่ต้องห่วงนะ พนักงานให้มารับเงินเดือนกับท่าน รับเงินเดือนกับรัฐบาลนะฮะรัฐบาลจะช่วยออกเงินเดือนให้คนเหล่านั้นได้มีค่าใช้จ่ายนะครับจะได้ไม่เดือดร้อนในช่วงที่เป็นอย่างนั้นเรื่องรักษาพยาบาลรัฐบาลก็ จะรักษาพยาบาลให้นะครับ เขาบอกว่าเป็นประเทศเล็กๆแต่เป็นประเทศที่มีมนุษยสัมพันธ์กับประชาชนได้ดีมากระหว่าง ประธานาธิบดีประธานนายกรัฐมนตรีกับประชาชนนะครับนั้นผมคิดว่าอุเบกขาตรงนี้เป็นหัวข้อที่ดีมากนะครับในช่วงนี้นะครับต้องคิดกันแบบนี้ครับแล้วก็ต้องคิดกันเรียกว่าทุกฝ่ายใช่ไหมครับ
อย่าให้ใครมาสั่งเราทำ
ครับ
คำว่าอุเบกขามันเป็นเรื่องของปัญญา แปลว่าอย่างควอรันทีนหรือว่ากักตัวเองเนี่ยไม่ต้องให้ใครสั่งเราทำ
ครับ
เราก็พยายามรักษาตัวเองเพื่อที่จะไปรักษาคนอื่น
ครับ
ดูแลตัวเองเพื่อที่จะให้ไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ไอ้นี่พวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าปัญญาของเราพิจารณา วางจุดไหน
ครับ
ทำจุดไหนอะไรควรจะ วางใจวางปลง ได้นะฮะ ภาระตรงไหนจุดไหนช่วยกัน อย่างประเทศเยอรมนีเขาไม่ได้แย่งอาหารกันนะแต่เขาเอาอาหารแย่งกันบริจาคข้างถนนเลยนะ
ไปวางครับ ไปวางบนถนนฮะบน
เนี่ยเห็นชัดเจนไหม
ราว เขาเรียกว่าราวกันตกนะฮะ
วางเลย
โอ้โห มีทั้งน้ำดื่ม มีขนมปังนะฮะ
หมดเลยกระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่
พวกเจลต่างๆ
ถุงเถิงเจลเต็มหมดนี่คือเรียกว่าต้องช่วยเหลือกันนะครับใช้ทั้งเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีเพื่อให้เราก้าวข้ามผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอุเบกขาสำคัญมากนะครับท่านใดฟังแล้วแหมยังไม่ขึ้นใจยังไม่เข้าใจอาจจะถอยกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะครับท่านเจ้าคุณพูดไว้ดีมากๆครับในเรื่องของอุเบกขาในวันนี้เป็นการหยุดเพื่ออะไรครับเพื่อเพิ่มพลังที่จะกลับไปและดีกว่าเดิมนะครับฟังแบบนี้แล้วถ้าหยุดและดีกว่าเดิมใครจะไม่จากหยุดก็ไม่มีคิดแบบนี้เป็นพลังบวกเลยครับอย่าคิดว่าหยุดแล้วแย่นะครับแต่คิดว่าหยุดแล้วดีกว่าเดิมเดี๋ยวเราจะกลับไปแก้ไขแล้วเราจะ พบกับความสำเร็จได้มากกว่าเดิมครับคิดแบบนี้แล้วเราจะช่วยกันหยุดเพื่อชาติและเราจะก้าวไปพร้อมกันครับวันนี้ต้องขอกราบนมัสการขอบคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอย่างสูงนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมคงต้องกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีครับ